ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ เคยท่องอาขยานใช่ไหม ไปยืนท่องต่อหน้าครูใช่ไหม ท่องผิดท่องถูกครูก็ให้ผ่านมาใช่ไหม ครูประแสงเพียบฮะ ไม่ให้ผ่านง่ายๆนะท่องผิดไม่ได้นะ ฟังครูประแสงท่องอาขยานบทนี้ แล้วเดี๋ยวท่องตามถ้าท่องได้ก็จบหลักสูตรกันง่ายๆอย่างนี้แหละ มันมีอยู่4ท่อนเท่านั้นเอง4วรรค ว่าอย่างนี้ครับ ปิดเพลงได้ไหมเนี่ยศาลากลางจังหวัดเนี่ย ฟังเพลงชาติเสร็จแล้วให้ฟังเพลงอะไรต่อก็ไม่รู้ เดี๋ยวก็ คำสั่งใครวัดปทุมซะเลยเนี่ย บทอาขยานมีแค่นี้4ท่อน เศรษฐกิจย่อยยับทุกหย่อมย่า ยาบ้ามีขายทุกแห่งหน หวยเถื่อนเกลื่อนกลาดทุกตำบล ฆ่าประชาชนด้วยอาวุธสุดเหี้ยมเอ้ย ครูประแสงท่องแล้วต่อไปเป็นคิวนักเรียนผมนับ1 1 1พี่น้องก็ท่องเลยนะ ซ้ายมือสุดผมนะ ถัดมาตรงกลางซ้ายมือผมขวามือท่านท่อนที่2นะ แล้วท่อนที่3ก็ขวามือผมซ้ายมือท่านตรงกลาง ห้องสุดท้าย มีพระคุณเจ้าด้วย 1เศรษฐกิจย่อยยับทุกหย่อมย่า ยาบ้ามีขายทุกแห่งหน หวยเถื่อนเกลื่อนกลาดทุกตำบล ฆ่าประชาชนด้วยอาวุธสุด โรงเรียนนี้แปลกฆ่าประชาชนด้วยอาวุธสุดเหี้ยมเอ้ย ท่องผิดแต่ให้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งทั้งชั้นเลยพี่น้องครับเหรียญทอง เหรียญทอง มึงพูดยังไม่ทันครบ3 วัน ลูกกระเป้งของพวกมึงไปปราศัยที่จังหวัดในภาคอีสาน ลูกกระเป้งมึงยังบอกว่า พร้อม ที่จะร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย ที่มียิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีเอง ลูกพรรคนี่สยบยอมแล้ว เห็นโพลออกไปหาเสียงเห็นปฏิกิริยาของพี่น้องประชาชนรู้ชะตากรรมว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยมาอันดับหนึ่งแน่นอน เสียงอ่อยๆโสพลซาลัมลูกพี่ลูกน้องกันกับมันนะ ว่าอยากจะตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยนายกหญิงชื่อยิ่งลักษณ์ ณัฐวุฒิใสเกลือไอ้เต้นผมบอกว่า ถ้าพรรคเพื่อไทยมาขอร่วมรัฐบาล แจกันดอกไม้ที่มีทั้งดอกไม้ใบเฟิร์นและหินเขียวจะถูกเขวี้ยงใส่ไอเนวินทันที เมื่อคืนเจอเต้นที่สิงห์บุรีดึกแล้ว ก็เลยฝากบอกเต้นเอ้ย มึงเขวี้ยงให้ตรงปากห้อยๆให้แตกกระเจิงเลย เขวี้ยงให้ตรงปากมัน มันยังสมสารมาขอร่วมรัฐบาลอีก เอาไว้พี่น้อง ก็หัวหน้ายงยุทธ เขาได้ออกแถลงเป็นทางการแล้ว ร่วมอุดมการณ์กันไม่ได้พรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจห้อยไม่มีทางเดินคนละแนวทางแน่นอน ร่วมอุดมการณ์กันไม่ได้พรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจห้อยไม่มีทางเดินคนละแนวทางแน่นอนไม่มีทางเดินคนละแนวทางแน่นอน